เป็นเรื่องแล้วสินะครับ ท้องทิพย์จนทิพย์แต่ล่าสุดท้องทิพย์ถึงขั้นเป็นประเด็นใหญ่โต โอ้โห เล่นใหญ่จัดใหญ่ ผู้กำกับไม่ต้องดิฉันจัดการเองทุกอย่าง แม่สุดท้ายกว่าจะยอมรับสารภาพ รับผิดว่าตัวเองไม่ได้ท้องจริง ก็เล่นเอาหลายหน่วยงานเดือดร้อนไปเลย โทษทางกฎหมายจะเป็นยังไง และเมื่อวานมีทนายสงกรานต์ไปแจ้งความเพิ่มอีก ผัวจะโดนด้วยไหม ฟังกันดีกว่าสวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับ อยู่กับผมทนายรณรงค์แก้วเพชรนะ เป็นประเด็นข่าวใหญ่โตใหญ่โตนะสำหรับเรื่องเกี่ยวกับสาวท้องทิพย์นะ สาวท้องทิพย์คนนี้นะครับ เป็นประเด็นใหญ่ในสังคมใหญ่กว่าข่าวโควิด สิบเก้า อีกนะ ไม่น่าเชื่อ สื่อจะสนใจเรื่องนี้มากมากกว่าเรื่องเรื่องของโควิด สื่อจะสนใจเรื่องนี้มากกว่าเรื่องสำคัญสำคัญในประเทศชาตินะ เพราะว่ามันเป็นข่าวชาวบ้านชาวบ้านไม่ไม่มีผลกระทบกับตัวเองนะ ทีนี้ครับเอ่อหลายๆอย่างน่าสนใจนะฮะแหมผมก็ปรับไฟไปด้วยนะ ทำเองตัดเองอย่างเงี้ยแหละฮะ ถ้าใครจะสนับสนุนก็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 สามารถสนับสนุนได้นะ แต่เรายังไม่มีโดเนทนะฮะ <laughs> เรื่องมีอยู่ว่าสาวคนสาวผมมีคู่หนึ่งนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีอยู่ห่างจากตัวบ้านผมประมาณสักสี่สิบนาที ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว เขาอยู่ไม่ถึงตัวอำเภอเมืองด้วยนะ เรื่องของเรื่องก็คือเธอบอกว่าเธอไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเอ่อแห่งหนึ่ง แล้วก็ปรากฏว่าเธอลูกเธอเสียชีวิต หลายๆคนก็คงทราบแล้วนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอ่ะโรงพยาบาลก็เอาศพมามาให้ เธอก็ไปบำเอ่อเธอก็ไปนิมนต์พระไปบอกสัปเหร่อเตรียมทำพิธีศพให้กับลูก ทีนี้พอไปปรากฏเปิดฝาโลง เจอแต่ผ้าขนหนูไม่เจอตัวเด็ก ผัวก็เลยไลฟ์สดใหญ่เลยว่าลูกตัวเองหายว่าโรงพยาบาลต้องรับผิดชอบ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตคนแชร์ออกไปมากมายหลากหลาย แล้วก็มาออกรายการโหนกระแสของช่องสาม จริงๆวันนั้นเนี่ย ผมต้องไปนั่งด้วยนะโหนกระแสแต่ผมติดงานอยู่ที่เชียงใหม่ไม่ได้ไปด้วย ก็ต้องขออภัยก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องไปเจอนะ ทีนี้พอไปออกรายการเธอก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะคุณหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการก็พยายามถาม ถามเอาเป็นเอาตายว่าแน่ใจนะว่าท้องแน่ใจนะ ชัวร์นะ แล้วก็เชิญหมอสูตินารีแพทย์เอ่อหมอสูมาด้วย หมอสูก็คือหมอที่ดูแลเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ดูแลเกี่ยวกับการทำคลอดให้กับเด็ก หมอเขาเราจะเรียกว่าหมอสูมาเชิญมาด้วย แล้วก็บอกว่าเอ้ยดูจากสภาพดูจากลักษณะแล้วเนี่ยไม่น่าจะท้องนะ แต่สองผัวเมียก็ยืนยันในรายการอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะ ยืนยันกับสื่อมวลชนทุกสำนักว่าเธอท้องจริง ท้องจริง ลูกหายจริง แล้วก็ตอนช่วงบ่ายก็มีการหลังจากเสร็จรายการแล้วนะ คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็พาสองสามีภรรยาไปตรวจ ไปตรวจที่โรงพยาบาลเลย โดยออกค่าใช้จ่ายต่างๆให้ไปตรวจแต่ผลปรากฏว่าในทางวิทยาศาสตร์แล้วพบผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ตั้งท้องเลย เป็นเรื่องใหญ่โตมาก แล้วเธอก็ยังไม่ยอมรับนะ ยังไม่ยอมรับ เธอก็ขอไปตรวจโรงพยาบาลอื่นเองอีก จนหลายๆช่องนำเสนอข่าวไปเป็นเรื่องใหญ่โตมากใหญ่ใหญ่โตมากแต่ว่า ก็ถือว่ายังไม่ไม่ใหญ่สำหรับเอ่อบางบางสำนักข่าว ทีนี้ ปรากฏว่า เอ่อหลังจากนั้น วันรุ่งขึ้นเธอก็ออกมายอมรับความจริงว่าเธอโกหก เธอไม่ได้ท้องจริงเธอสร้างเรื่องขึ้นมา สื่อมวลชนก็ขุดคุยแล้วก็ตั้งคำถามกับเธอประหนึ่งว่าเธอไปฆ่าคนตายจริงๆก็ไอ้แค่คนโกหกผัวว่าตัวเองท้องแล้วไม่ได้ท้อง ไปคลอดแล้วไม่ได้คลอดแค่นั้นเองเรื่องมีอยู่แค่นี้แต่สื่อมวลชนด้วยความที่ว่าเป็นข่าวชาวบ้านนำเสนอได้ปลอดภัยไม่ถูกฟ้องร้องไม่ต้องไปเหยียบตีนใครไม่ต้องไปอยู่กับอิทธิพลไม่ต้องไปตรวจสอบการทำงานของวัคซีนว่ามาถึงไหนแล้วหรือไปตรวจสอบการทำงานของภาครัฐข่าวนี้เป็นข่าวที่เล่นง่าย ทีนี้ในมุมหนึ่งครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ตอนแรกผมนึกว่าสามีจะถูกดำเนินคดีด้วยนะเพราะว่าสามีเนี่ยไลฟ์สดลง Facebook แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเขาเชื่อโดยสุจริตว่าเขาไม่รู้เลยว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนโกหกเขาแต่ละปีนะทนายรณรงค์ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีท้องไม่รับผิดชอบท้องแล้วทิ้งเนี่ยเยอะมากแต่ท้องทิพย์เนี่ย ไม่ค่อยได้เจอเพิ่งจะเคยได้ยินคือเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยเพราะอะไรก็ตามนะ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะผมก็จะสันนิษฐานเอาไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง หลังจากจับโป๊ะแล้วว่าเธอเป็นท้องทิพย์ก็จนกระทั่งมีแฮชแท็กท้องทิพย์กันขึ้นมาใหญ่โตมโหฬารคำถามที่ตามมาก็คือเธอต้องรับผิดชอบอะไรบ้างแน่นอนเราไปกล่าวหาโรงพยาบาลว่าเอาศพเด็กเข้าไปก็เป็นเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเพราะว่าตัวเองให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ซึ่งย่อมรู้อยู่แล้วว่าสื่อมวลชนจะนำเสนอข่าวนี้ต่อสาธารณะ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหก สามสองแปดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน แต่สามารถยอมความได้นะไม่รู้โรงพยาบาลจะเอาเรื่องไหม ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเธอไปแจ้งความไหมแต่ล่าสุดตำรวจที่สุพรรณบุรีดำเนินคดีเธอฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับแม้จะแจ้งว่าลูกเราตายแม้จะแจ้งว่าเด็กหายถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงแล้วให้ตำรวจเขาจดบันทึกลงในรายงานรายงานประจำวัน ถือเป็นเอกสารของทางราชการอย่างหนึ่งมีความผิดตามกฎหมายถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง แจ้งความเท็จโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น เธอก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะเมื่อวานนี้ส่งฟ้องศาลปากเปล่าไม่แน่ใจว่ารับสารภาพแล้วศาลตัดสินไหมหรือว่าศาลส่งสืบสอบแต่โดยทั่วไปครับในช่วงนี้ศาลก็จะส่งไปสืบประวัติก่อนก่อนจะลงคำพิพากษาว่าสมควรจะรอลงอาญาหรือไม่นะเดี๋ยวรอดูว่าเธอจะรอดไหมแต่เธอถูกดำเนินคดีคนเดียวครับสามีไม่โดนด้วยเพราะว่าจากการสอบถามก็ปรากฏว่าผู้หญิงรับอ้างว่าตัวเองทำคนเดียวสามีไม่รู้เรื่องก็ลองสามีรู้เรื่องสิสามีก็ถูกดำเนินคดีไปด้วย ล่าสุดของล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวเปิดใจการเดิมเนี่ย จะไปแถลงข่าว ที่โรงพยาบาลที่พาดพิงเขาแล้วไปขอโทษคุณหมอปรากฏโรงพยาบาลบอกไม่ต้องมาหรอกเพราะจะดำเนินคดี คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะการบอกว่าโรงพยาบาลไหนเนี่ยลักตัวศพเด็กไปเนี่ยคือก่อนหน้านี้ครับเคยมีสัปเหร่อเออไม่ใช่สัปเหร่อเจ้าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเอาศพเด็กที่แท้งหรือว่าคลอดลูกไม่สมประกอบเนี่ยเอาไปทำไสยศาสตร์มีคนมารับซื้อด้วยนะเขาก็เลยกลัวว่าที่นี่จะทำแบบนั้นไหมชื่อเสียงเสียไปแล้วด้วยเพราะคนเชื่อแบบนั้น เขาก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนทางกฎหมายส่วนโรงพยาบาลของรัฐบาลที่ถูกพาดพิงเขาไม่ถูกดำเนินคดีไปด้วย เรื่องนี้คงต้องปล่อยไปตามยถากรรมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับด้วยขั้นตอน ด้วยแง่มุมทางกฎหมายหลายๆประการนะครับอยากฝากเตือนเอาไว้เอาเมื่อวานนี้ฮะทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะ ตอนนี้เป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวไม่แน่ใจว่าย้ายไปอยู่ไทยรัฐทีวีหรือยังอยู่ช่องสามอยู่ไหมแต่ว่าสถานภาพในการทำงานณตอนนี้คือนักข่าวเป็นสื่อมวลชนแล้วเดินทางไปแจ้งความก็เพิ่งเห็นนะสื่อมวลชน เป็นสื่อมวลชนด้วยแล้วก็ทำอาชีพทนายความด้วยเมื่อวานก็แล้วก็เป็นอะไรนะกรรมการปฏิรูปกฎหมายด้วย เมื่อวานนี้เดินทางไปแจ้งความเดินทางไปไปพบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่แน่ใจว่าไปในฐานะหมวกใบไหน แต่เรื่องนี้มันเรื่องสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่คิดว่าสำคัญขนาดนั้นแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องดังถ้าเกิดใครจะ ไปทำเรื่องนี้สื่อมวลชนจะสนใจจะมีพื้นที่ในสื่อเท่านั้นเองแต่เพียงว่าในแง่ของ ผลที่จะให้อะไรกับสังคมไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญขนาดนั้นแล้วก็เป็นเรื่องที่เฉลยแล้วว่าเป็นเรื่องไม่จริง ส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมันก็พอเดาได้พล็อตเรื่องประมาณนี้มันก็มาจากผู้หญิงคนหนึ่งไม่อยากจะเสียผัวไป ไม่อยากจะเสียผัวไปก็เลยต้องโกหกทุกๆอย่างเพื่อให้ผัวอยู่ด้วยแม่เหมือนเพื่อน ทนายในก๊วนผมบางท่านเลยนั่นเนี่ย <laughs> จะพูดถึงใครดีล่ะทนายรัชพลแล้วกัน อุ๊ยเอาแค่นี้แล้วกันนะพี่ <laughs> เอาละ ทีนี้กรณีของการท้องทิพย์เนี่ยนะฮะกรณีของการท้องทิพย์เนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมันไม่ได้มีกฎหมายเอาผิดว่าเป็นการชัดเจนคือถ้าไปหลอกผัวให้ผัวอยู่ด้วยนานๆเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ถ้ามันเป็นลงบันทึกประจำวันเนี่ยอันนี้เป็นการแจ้งความเท็จแล้วถ้าไปบอกว่าโรงพยาบาลเอาศพเด็กไปโรงพยาบาลทำคลอดเขาแล้วลูกเขาตายอันนี้คือการหมิ่นประมาทโรงพยาบาลด้วยการโฆษณาเราจะเห็นได้ว่าการหลอกผัวเนี่ยมันไม่ผิดแต่การไปหลอกคนอื่นรอบข้างเนี่ยอันนี้มีโทษทางกฎหมายต้องระมัดระวังกัน ยังไงก็ตามนะครับ บทสรุปของการท้องทิพย์เรื่องนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งก็คงทำไปด้วยความรักผัวนั่นแหละ แต่ด้วยความรักด้วยความกลัวผัวจะทิ้ง วันหนึ่งความจริงมันถูกเปิดเผยมันก็ต้องมีการเดินหน้าเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆในกระบวนการเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนี่นี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าจุดหนึ่ง พอทำไปแล้วมันถอยหลังกลับไม่ได้ความจริงก็คือความจริง ครูปรีชาได้กล่าวไว้และสุดท้ายก็ต้องติดคุก <laughs> เอาเลยนะฮะ ถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้วันนี้นะครับ มีเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ฟังก็ฟังเอาไว้ ฟังหูไว้หู แต่ต้องระมัดระวัง จำไว้ครับ โกหกใครสักวันหนึ่ง ท้องทิพย์ไม่ทิพย์เดี๋ยวก็ต้องรู้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แฟนเพจทนายคู่ใจไว้ ไม่พลาดทุกสาระดีๆ
ใครๆก็อยากมีเพื่อนรู้กฎหมาย สมัครเลย สมาชิกทนายคู่ใจ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี
สมัครเถอะก่อนโดนโกงนะคะ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่